สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะวันนี้เรามาดูคลิป random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า นับจากนี้1เดือน ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ นับจากนี้ไป1เดือน ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร เน้นเฉพาะเรื่องของความรักนะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดก็ดี คนมีประเด็นก็ดี คนมีคู่แล้วก็ดี คนกำลังจะเจอกันก็ดี อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถือว่าเป็นความรักของคุณนะ รักที่เป็นคู่ครองนะคะ จะเป็นคู่ชายหญิงชายชายหญิงหญิงได้หมดนะคะ จะคู่คนโสดคู่พ่อใหม่ แม่ใหม่พ่อรักแม่รักได้หมดนะคะ นับจากนี้ไป1เดือน ชีวิตความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูกันดีกว่า นับจากนี้ไป1เดือน ความรัก ของคุณจะเป็นอย่างไร ดูสิ King of Wands นะคะ สี่เหรียญ The Devil The Star The Hangman เก็บไพ่แป๊บนะคะ ต้องเล่าเท้าความอดีตของคุณสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าพลังงานตัวคุณนั้นเป็นอย่างไรนะ ความรักแต่ดั้งแต่เดิมของคุณมาเนี่ยค่ะ โอ้ย รักคุณมีแต่การรอคอยเนาะ รักคุณมีแต่ความอึดอัด รักมีแต่ความแบบหึงหวง คุณอาจจะไปเจอคู่ที่ขี้หึงขี้หวง อารมณ์แบบไบโพล่าหรือเปล่าคะ คือก่อนหน้านั้นอะอารมณ์แบบไบโพล่า อารมณ์เน้นเซ็ก อารมณ์เน้นกามารมณ์ อารมณ์บางคนอาจจะไปเจอแนวซาดิสก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าความรักของคุณก่อนหน้านั้นมันมีแต่ความรักที่อึดอัดที่พันธนาการที่ทำให้จิตใจว้าวุ่นสับสนวกวน จิตใจร้อนรนก็เป็นได้นะ เพราะว่าคุณรอคอยความรักอยู่นะคะ แล้วรักมันยังไม่สมหวังสักทีอ่ะ บางคนก็รักเจอคุณไสยมนต์ดำทำให้พลัดพรากจากกันนะ รอคอยว่าจะมีคนมาแก้คุณไสยให้เขาไหม คุณไสยจะหลุดไหม แล้วจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ไหมอ่ะ หลายๆคนนะแม่หมอช่วยจนกระทั่งคนรักกลับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะ แต่เหมือนหน้าไพ่ชุดนี้ใครก็ตามที่ถูกคุณไสยมนต์ดำแยกคู่รักจากไปเนี่ย เขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์จะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ มีเกณฑ์จะ หลุดออกจากพวกของคุณไสยมนต์ดำมีคนมาช่วยได้นะคะ ในเรื่องของความรักบางคนที่ก่อนหน้านั้นมีการบล็อกกันไป จุกจิกอะจุกจิก เขาเรียกว่าไงดี อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีความแตกต่างระหว่างคุณกับคุณกับคู่ของคุณเนี่ยอย่างชัดเจนมากเนาะไม่ว่าจะแตกต่างด้วยวัยด้วยอารมณ์ด้วยฐานะทางสังคมศาสนาก็ดีหรือถิ่นฐานที่มันอยู่ไกลกันมากๆเนี่ย มันทำให้เกิดกรณีที่ว่า อาจจะ ด้วยความแตกต่างทางสังคมที่มากมายและการงานที่มากมายเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงๆอะ แล้วทีนี้ ตัวคุณเองอาจจะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนาะ แล้วมันอาจจะถูกกีดกันในความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นหรือเปล่าเอ่ยคุณก็เลยยังรู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกนิ่งนิ่งในความสัมพันธ์จังเลยนะจะแสดงอะไรออกมากก็ไม่ได้เนาะ แต่เหมือนกับต่อให้มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามก่อนหน้านั้นน่ะ เหมือนเขาก็ค่อนข้างจะหึงหวงคุณค่อนข้างจะรักคุณนะแล้วก็ยังรอคอยคุณอยู่นะคะ ขณะเดียวกันคุณก็รอคอยเขาเหมือนกันนี่ ต่างฝ่ายต่างรอด้วยความมีอุปสรรค อะค่ะไม่ว่าเขาจะมีอุปสรรคเรื่องคนตำแหน่งงานเงินอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นตัวคุณเองที่มีอุปสรรคแต่เหมือนต่างคนต่างรอคอยแบบนิ่ง แบบสงบนะ ถ้าบางคู่แบบมีการทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ยในความทะเลาะกันของพวกคุณก็เหมือนกับว่ามันก็ยัง รักกันอยู่ปะ อาจจะเป็นคู่แท้ที่เป็นคู่วิวาทมะ คู่วิวาทเนี่ยด่าเช้าด่าเย็นทะเลาะกันเช้าเย็นนะแต่ไม่เลิกกันก็มีลูกหัวปีท้ายปีอย่างเงี้ยค่ะ ไหนดูซิยังไงต่อเอ่ย ความรักของคุณ The Moon เห็นไหมโดนคุณไสยเต็มเต็มหน้าไพ่ของแม่หมอชุดพวกนี้จะเป็นชุดเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำนะคะ เยอะนะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ถ้าเขาจะแย่งงานแย่งตำแหน่งให้เกลียดชังแย่งผัวแย่งเมียแย่งอะไรก็แล้วแต่เขาใช้คุณไสยมนต์ดำทั้งนั้นแหละค่ะส่วนใหญ่ก็ศาสตร์เขมรไปเลยหาง่ายคนทำก็เยอะ เขาไม่กลัวกิเลสไม่กลัวทุกข์ไม่กลัวบ่วงกรรมกันขอให้ได้มาฉันก็พอใจแล้วนะคะ เข้าใจว่า คุณและเขาเนี่ยค่ะไม่ว่าใครก็ตามที่โดนคุณไสยมนต์ดำอยู่เนี่ย จะมีการจบสิ้นในเรื่องของความทุกข์ระทมขมขื่นเนี่ยมีแต่เรื่องผีๆสางๆแล้วก็มีแต่คนแบบบางคนอาจจะถูกหลอกอะ ถูกหลอกนะบางคนอาจจะถูกหลอก โดยตามหน้าไพ่นี่มันมีนะชีวิตรักบางคนอาจจะถูกหลอกไปขายตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถ้าตามหน้าไพ่แล้วเหมือนจะมี หรือไม่ก็ถูกหลอกให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หลากหลายอย่างในทางที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่หรืออาจจะถูกหลอกให้ไปรักแบบ พวกรักผิดเพศอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะมันเหมือนกับว่าความทุกข์ระทมขมขื่นในเรื่องของความร้าวฉานบางคนอาจจะหย่าร้างจบร้างในความสัมพันธ์มีปมแห่งความทุกข์ระทมในใจนะคือกว่าจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมความทุกข์มาได้อาจจะยิงยาวไป10 ปีเลยก็ได้นะคือทนเจ็บทนปวดทนทุกข์กันอยู่อย่างนั้นมานานๆนะคะ แต่เขาบอกว่าที่สุดแล้วนะคุณจะได้จบสิ้นในบ่วงกรรมของความรักเนาะ มันเหมือนกับ คุณจะจบและคุณจะออกจากความสัมพันธ์ที่มันเลวร้ายตรงนั้นออกมานะคะเข้าใจว่ามันเลวร้ายจริงๆนะถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วมันทุกข์ระทมมันขมขื่นมันอึดอัดนะ มันมีแต่ อาจจะเป็นเรื่องของการแย่งชิงอำนาจแย่งชิงความใหญ่โตแย่งชิงกันเป็นเมียเอกเมียรองเมียอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นสามีเอกสามีรองนะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะมันก็มีได้ทั้งชายทั้งหญิงเนาะแต่คือมันเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเพศไหนๆรัก ในวัยไหนหรือว่ารักในฐานะไหนก็ตามอ่ะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะบ่วงกรรมก็เหมือนกัน หึงหวงรุนแรง อารมณ์รุนแรงถึงขั้นอาจจะทำร้ายร่างกายกันได้เลยแหละค่ะบางคนอาจจะถูกทำร้ายร่างกายนะด้วยความหึงหวงด้วยอารมณ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะอารมณ์แบบไบโพล่าก็ได้นะคุณเล่นแรงนะคะและอาจจะหมายรวมถึงการเล่นคุณไสยมนต์ดำกับคุณก็ได้นะคะแค่อย่าให้มันเจ็บป่วยเรื้อรังก็พอค่ะถ้าเจ็บป่วยเรื้อรังแล้วบอกเลยว่าแก้ยากก็ต้องใช้หมอต้องใช้แพทย์ในการช่วยเยียวยารักษาแล้วเนาะ ในท้ายที่สุดเหมือนกับว่าในเดือนนี้ของคุณนะความรักของคุณจากนี้ไปอีก1เดือนนะ คุณจะจบสิ้น ความทุกข์ระทมนี้คุณจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทิ้ง คนรักที่มันต้องบอกว่าชั่วร้ายเร็วสามป่ะ ตามหน้าไพ่นะแม่หมอว่าเป็นคู่กรรมหนักอะคู่กรรมหนักมาแต่ชาติปางก่อนเลยแหละ คู่กรรมที่มีแต่สร้างความทุกข์ระทมความเจ็บปวดความชั่วร้ายความอุบาทให้แก่กันอะ แต่ชาติภพนี้คุณเหมือนกับคุณปล่อยวางแล้วล่ะค่ะ คุณเหมือนกับนึกคิด วางได้แล้วว่าเอ้ยมันคงจะเป็นกรรมเก่าในอดีตมั้งถึงต้องมันเจอกันให้มันทุกข์ระทมแบบนี้ คือบางคนน่ะคู่รักต่างภพภูมิไง ภพภูมิอสูร กับภพภูมิเทวดา มีนะ คุณเคยเห็นเทพที่มันแบบ เข้าไปอยู่ฝักฝ่ายอสูรไหม คือไม่ว่าจะภพภูมิไหนมันก็จะมีพวกกบฏอะค่ะ มีเหมือนกันนาคราชก็มี เหล่าเทพก็มีพวกที่ไปสวามิภักดิ์ไปชอบกับฝักใฝ่กับอสูรนะก็มีและเกิดเป็นความรักกับอสูรนะก็มีหรือบางคนอ่ะ คนหนึ่งเป็นครุฑ คนหนึ่งเป็นนาคคนหนึ่งเป็นครุฑแดง คนหนึ่งเป็นศรีสุโธนาคราชอย่างเงี้ยมันจะไปอยู่ด้วยกันได้อย่างไรล่ะเพราะครุฑแดงนะอารมณ์เขารุนแรงจะตายแล้วก็มีอำนาจ มีอำนาจด้วยนะอารมณ์รุนแรงมีอำนาจไม่ยอมใครหัวร้อนจุกจิก เป็นคนไม่ยอมรับผิดเป็นคนที่สร้างวิบากกรรมความทุกข์จะหลุดออกจากการก็ยากยากยากดูสิเป็นความทุกข์ที่พ่วงกันมา นานอย่างน้อยต้อง7ปีขึ้นนะคะแม่หมอมองว่านะ7ปีขึ้นจะ10 20ปีก็แล้วแต่คุณจนณวันเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวละคุณต้องการชีวิตใหม่คุณต้องการชีวิตใหม่ คุณ ยอมที่จะทิ้งถ้าตอนนี้คุณมี ต่อให้คุณยังรักเขาอยู่คุณก็ยอมที่จะออกจากเขาแล้วค่ะคือไม่ไหวละไม่ไหวละมันรู้สึกเพียงพอแล้วนะคะ คุณจะหลุดพ้นนะคุณจะหลุดพ้นจากคนคนนี้ในชาติภพนี้นะคะไม่ว่าจะด้วยเล่ห์ด้วยกลด้วยมนต์ด้วยคาถาด้วยอะไรก็ตามคุณจะหลุดพ้นนะคะและตัวคุณเองก็จะสละวางแล้วซึ่งทุกสิ่งบางคนอาจจะวางจนชนิดที่ว่าเข้าสู่ทางธรรมเลยก็ได้นะคะ หรือความรักบางคนอาจจะถูกบังคับให้ไปบวชก็ได้นะคะตามหน้าไพ่มันเป็นไปได้แล้วนะ แต่ก็เราไม่พลาดพิงอะไรนะแต่มันคือไม่ว่าเขาจะอยู่สูงส่งหรือไม่สูงส่งขนาดไหนก็คือคนธรรมดาที่เกิดมาด้วยกรรมและบุญของตนเองเท่านั้นนะสำหรับแม่หมอนะไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำกว่าใครนอกจากศีลและธรรมศีลและธรรม ที่อยู่ในตัวนะ เอาเป็นว่าบางคนน่ะอาจจะลาออกปลีกวิเวก <laughs> ไม่ใช่ลาออกอะทิ้งชีวิตที่มันโคตรจะทุกข์ระทมขมขื่นในความรักเนี่ย เขาเรียกว่าชีวิตรักอุบาทชาติชั่วปะ แม่หมอให้ทำคำนี้เลยค่ะชีวิตรักอุบาทชาติชั่วถ้าคุณเป็น เหมือนกับคลิปนี้นะ เขาบอกว่าจากนี้ไป1เดือนคุณจะได้หลุดพ้น จากชีวิตรักที่มันเลวร้ายที่มันเป็นรักที่อุบาทชาติชั่วตรงนี้หลุดได้บางคนอาจจะปลีกวิเวกเข้าสู่ทางธรรมและบรรลุโสดาบันได้นะคะบางคนปลีกวิเวกออกไปแล้วยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้แล้วบะค่ะเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณนะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่นับจากนี้ไปอีก1เดือนคุณจะหลุดพ้นจากรักทุกข์ระทมขมขื่นรักชั่วร้ายรักเลวทราม รักอะไรก็ไม่รู้ที่มันโคตรแย่อยู่ตรงนี้ค่ะที่มันไม่มีอะไรดีกับคุณเลยนะคะทุกทั้งกายทุกทั้งใจทุกทุกอย่างนะคะ เหมือนคู่รักคู่แค้นศัตรูเก่านะคะ ที่ตามอาจจะเป็น3คน3เรา4คน4เราหรือหลายๆคนหลายๆเราหรืออาจจะ2คนก็ได้ก็แล้วแต่นะแต่ไม่ว่าจะ2คน3คน4 5 6คนมันก็คือวิบากการแห่งความทุกข์หนักที่แบบ ทำยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งทุกข์ระทมขมขื่นอะอยู่ตรงนั้นนะคะ หนึ่งดาบคุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญจริงๆนะคุณยอมที่จะถอยแล้วล่ะค่ะ การถอยของคุณนะไม่ใช่เป็นว่าคุณพ่ายแพ้นะแต่คุณคือผู้ที่เข้าสู่ทางธรรมได้ผู้ที่ปล่อยวางได้ คู่ที่จิตมันสูงขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งได้นะคะ การถอยไม่ใช่ผู้แพ้นะสำหรับแม่หมอเหมือนคนที่กล้าที่จะขอโทษอ่ะคือคนที่มีความกล้าหาญมีความกล้าที่จะรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เหมือนกันการที่คุณยอมที่จะถอยออกมาเนี่ยมันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคุณจะได้ทิ้งบ่วงกรรมจบสิ้นในเรื่องของบ่วงกรรมวิบากกรรมความรักที่ติดตามมาหลายชาติหลายภพภูมินะไม่ใช่แค่ชาติภพเดียวด้วยแหละ7ถ้วย8เหรียญนะคะPage of Swords คุณบางคนนะบางคนทุกทั้งแม่ทุกทั้งลูกหรือทุกทั้งพ่อทุกทั้งลูกอะไปเจอคนที่มันเจ้าชู้เนี่ยหลอกคุณหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีกทำให้คุณแบบ ติดแงกในห้างในเรื่องของสุขภาพก็ไม่ดีไหนจะเรื่องของการเงินไม่มีทางไปไหนจะเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ไม่รู้จะไปทางไหนนะคุณอาจจะเจออะไรที่โดนคนคนนี้หลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ คือคุณรักเขาอ่ะ แต่ในความรัก ที่เขามีต่อคุณมันไม่จริงใจไงมันมีแต่คำว่าหลอกลวงไงเห็นปะ มีแต่คำเห็นแก่ตัวที่สุดแล้วคือเขาก็จะเอาตัวรอดได้เขาจะเฉดหัวคุณออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ อย่าไปอยู่กับคนแบบนี้เลยค่ะ คนแบบนี้ครั้งเดียวเกินพอนะคุณไม่ควรที่จะกลับไปหานะถ้าคุณเจอคนแบบนี้นะคะไปตั้งต้นชีวิตใหม่ของคุณไปทำอะไรของคุณคุณมีเกณฑ์จะได้เงินมานะคะถ้าหากว่าคุณมีการฟ้องคดีกันเพื่อที่จะแบ่งสมบัติแบ่งอะไรก็ตามคุณจะเป็นฝ่ายชนะนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองมาเพื่อให้คุณไปเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะมีการโยกย้ายไปที่ใหม่นะคะไปเริ่มใหม่ The Lover The World Knight of Swords นะคะ1เหรียญโอเคแหละ คุณจะได้พบรักครั้งใหม่ คุณจะได้พบรักครั้งใหม่เป็นรักที่มั่นคงเป็นรักที่ดีเป็นรักที่มาจากทางไกลเป็นคู่แท้ของคุณอีกคนหนึ่งนะคะเป็นคนที่เขาจะมาดูแลเอาใจใส่คุณ เขาจะมีชีวิตที่ผ่านเรื่องราวของความรักที่มันแตกร้าวผ่านเรื่องราวของรักสามเศร้ามาเหมือนคุณนี่แหละค่ะ คือเป็นคนที่ เข้าจิตเข้าใจคุณในระดับจิตวิญญาณได้นะคนคนนี้เขาอาจจะมาพร้อมกับ มรดกทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองอะไรก็ได้ที่จะมาให้คุณรู้สึก ว่าคุณมั่นใจในความรักที่เขาจะมีต่อคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับของเลอค่าของขวัญเลอค่าสักชิ้นหนึ่ง จากคนที่คุณรอคอย หรือจากคนใหม่ที่คุณจะได้เจอแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดหรือจากคนที่ก่อนหน้านั้นมีเรื่องที่จบความสัมพันธ์ไปก็ดีนะ ถ้าคนคนนี้เขายังรักคุณอยู่เขาก็อาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แบบปุบปับเพื่อที่จะมา ให้ของขวัญ ของฝาก ของขวัญที่มีค่าแก้วแหวนเงินทองเครื่องประดับจี้เพชรพลอยอะไรทั้งหลายแหละนะคะที่มันเป็นของเครื่องประดับของมีค่าพร้อมกับอาจจะมีเงินมีทองมาให้คุณใช้แล้วก็ดูแลคุณด้วยนะคะใน เขาบอกว่าถ้าคุณจะเจอคนนี้ได้คุณจะต้องละทิ้งและปล่อยวางจากคู่บ่วงกรรมหนักของคุณให้ได้ก่อนนะเนี่ยออกมาจากกรรมวิบากกรรมแห่งความรักคนคนนี้คำว่าออกมาเนี่ยไม่ใช่ออกมาเพื่อแก้แค้นเขานะถ้าคุณออกมาเพื่อแก้แค้นเขาเนี่ย มันไม่ใช่การหลุดพ้นแต่มันคือการที่ชาติภพหน้าคุณจะต้องไปเจอเขาอีก คำว่า ละทิ้ง ปล่อยวางคือ คุณอภัยทานให้เขานะยกโทษให้เขานะคะไม่โกรธแค้นไม่เคืองไม่อะไรถือซะว่าเอ้ยมันเป็นกรรมเก่าที่เราชดใช้เขาไปนะชดใช้เขาให้หมดค่ะแล้วคุณก็จะได้เริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่แล้วคุณก็เดินออกมาค่ะคุณไม่ต้องกลัวว่าออกมาแล้วคุณจะแย่ไหมมันจะมีคนมาช่วยเหลือคุณไหมคุณจะได้เจอคนใหม่อีกไหมชีวิตคุณจะเริ่มใหม่ได้ไหมได้ค่ะชีวิตคุณจะได้เริ่มใหม่เนี่ย The Star มาเห็นไหมคุณจะได้เริ่มใหม่1เหรียญ The World เห็นไหมคะคุณจะได้เจอคนใหม่คนที่อยู่ในความฝันของคุณน่ะคนที่คุณเฝ้าฝันคนที่คุณปรารถนาคนที่คุณอยากได้น่ะคนคนนี้น่ะค่ะเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณคนที่จะทำให้คุณสุขล้นอยู่ในใจได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ในใจไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนรักเก่าคุณคนที่ทะเลาะกันไปก็ดีคนที่โดนคุณไสยแล้วออกไปจากชีวิตคุณก็ดีอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะคนที่เงียบปิ๊งไปกับคุณงอนไปกับคุณแล้วก็ตามเขาจะกลับเข้ามาใหม่ กลับเข้ามามอบความรักที่สุขสมหวังให้กับคุณนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเจอรักครั้งใหม่ก็ได้แต่ครั้งนี้การเข้ามาของเขาไม่ใช่มาแบบธรรมดาธรรมดานะคุณพุ่งมาอย่างแรงแซงทางโค้งนะคะคุณอาจจะไปเจอแบบคนที่มาแรงแซงทางโค้งมาถึงมา take action กับคุณเลยก็ได้นะคะมาถึงมามอบของขวัญแก้วแหวนเงินทองอาจจะมามั่นมาหมายก็ได้นะคะมามอบชีวิตใหม่มาสร้างความฝันให้คุณแบบ มันอยู่ดีๆก็สุขสมความฝันที่คุณเฝ้าฝันมานานอ่ะมันกับสุขสมหวังได้นะคะคือคนคนนี้จะมีเข้ามาเพียงแต่ว่าก่อนที่คนคนนี้จะเข้ามาคุณต้อง อภัยทานซึ่งคนคนนี้แล้วก่อนเขาเรียกว่าวางแล้วจึงจะได้ปล่อยแล้วจึงจะได้ถ้าคุณเอาคนนี้ผูกติดเอวไปด้วยคนนี้จะเข้าหาคุณไม่ได้นะเนี่ย อนาคต1เดือนจากเนี้ยความรักของคุณเนี่ยมันจะเป็นอย่างเนี้ยคุณจะจบสิ้นในวิบากกรรมความรักทั้งหมดและได้เริ่มต้นความรักที่วิเศษมากเลยในชีวิตของคุณนะคะเป็นชีวิตรักที่อบอวลไปด้วยความสุขความสมหวังความอุ่นละมุนความนุ่มละมุนต่อกันนะคะความที่คิดดีทำดีต่อกันคนคนนี้เป็นคนที่เขาจะรักหึงหวงคุณพอสมควรนะคะ ดูแลคุณปกป้องคุณนะคะให้เกียรติคุณและเป็นคนที่มีฐานะการงานการเงินที่มั่นคงที่จะดูแลคุณได้ตลอดด้วยนะคะ เดี๋ยวขอดู ไพ่ Oracle Card สักหน่อยหนึ่งดีกว่าเนาะโอ้โหดูชีวิตรัก ในอดีตของคุณมา แลดูมันไม่ได้ต่างจากแม่หมอเลยนะแต่แม่หมอวางแบบวางทะลุไปแล้วอะ ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักนะในชีวิตนี้เนี่ย มีก็ได้ไม่มีก็เฉยๆอ่ะ ไม่เรียกร้องนะคะ แต่สำหรับคุณคุณอาจจะยังปรารถนาที่อยากจะมีคู่อยู่แล้วคุณก็จะได้ตามที่คุณวาดฝันนะคะตามที่คุณฝันตามที่คุณหวังตามที่คุณขอนะคะคุณจะได้มานะคะ เดี๋ยวขอดู Oracle Card ให้คุณสักหน่อยซิว่าจะเป็นยังไงบ้างอนาคตนี้1เดือนจากนี้ความรักของคุณทุกๆคนนะจะเป็นยังไง Trust นะคะคุณจะได้พบรักที่เป็นรักที่แท้จริงรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันรักที่เป็นสัตย์จริงรักที่ไม่ได้หลอกลวงคุณไม่ได้แบบว่ามาทำร้ายคุณอีกแล้วนะคะ เป็นรักที่จะไม่มีการสวมหน้ากากไม่มีการเล่นละครไม่มีการ มีแต่ความรักความจริงใจความปรารถนาดีนะคะอยู่กับคุณแล้วมันจะสุขล้นอ่ะคุณอยู่กับเขาจะสุขล้นอ่ะดู World กับหนึ่งเหรียญอ่ะกับ The Star เนี่ยคือ happy มากอ่ะเราไม่ต้องมาใส่หน้ากากไม่ต้องมาตอแหลไม่ต้องมาสตอใส่กันอ่ะ คือคุณจะ เบ้อคุณจะเป็นยายเพิงคุณจะแบบเขาเรียกว่าไงคุณจะ เฟอะฟะขนาดไหนคุณจะปล่อยไก่กี่แล้วเขาก็รับสภาพของคุณได้นะประมาณนั้นนะคะ Express your love นะคะอ่ะเตรียมรักเตรียมรักครั้งใหม่เตรียมมุ่งหน้าสู่ความโรแมนติกมุ่งหน้าสู่รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณเป็นรักที่มั่นคงรักที่จริงใจต่อกันนะคะเขาเรียกว่ารักที่บริสุทธิ์เนาะบริสุทธิ์ทางใจต่อกันนะคุณจะได้เจอรักนี้นะคะ Retreat นะคะเนี่ยบางคนอาจจะเป็นรักครั้งเก่าอย่างที่แม่หมอบอกไพ่ชุดนี้เนี่ย random เนี่ยก็อาจจะเป็นทั้งคนมีประเด็นก็ได้ที่เลิกกันไปเนี่ยอาจจะ retreat กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นอาจจะจบกันไปแล้วแต่ก็อาจจะงอนกันไปแล้วบล็อกกันไปแล้วแต่ก็อาจจะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือว่าเจอกันแล้วได้พลัดพรากจากกันไปนิ่งกันไป ถึงเวลาแล้วเขาก็อาจจะ เดินทางมาหาคุณนะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณมาชัดเจนกับคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเป็นไปตามวัฏจักร ตามวัฏจักรนะ สถานการณ์ความรักเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนะคะนับจากนี้อีก1เดือนใครที่รอคอยคู่จากต่างถิ่นแดนไกลเตรียมตัวถ้าเกิดว่าคุณต้องไปกับเขาไปต่างประเทศกับเขาหรือโยกย้ายที่อยู่ไปกับเขาคุณก็แพ็คกระเป๋ารอเลยค่ะนะแต่งตัวชิวๆรอได้เลย chemistry เห็นไหมคุณกับเขาเนี่ยจะมีเคมีที่ตรงกันนะคะจะอยู่ด้วยกันแล้วโรแมนติกมีความสุขมากมากอ่ะ สุขใจอุ่นใจล้นใจ สุขทั้งทางกายสุขทั้งทางใจสุขทางด้านโภคทรัพย์นะคะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ตามการกลับเข้ามาในครั้งนี้คือมาสร้างความสุขความสมหวังให้กับคุณนะคะความชื่นมื่นใจให้กับคุณนับจากนี้ไปอีก1เดือนนะคะส่วนคู่กรรมเก่าตัดจบโชโบะแปะไว้ข้างฝาไม่ต้องเอากลับมานะคะหลุดแล้วหลุดเลยนะแล้วก็อภัยทานให้เขาไปนะคะจะได้จบบ่วงกรรมจากคู่กรรมเนาะโอเคก็รับพลังงานหน้าไพ่สุขสมหวังกับรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ